สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้ในวิชา ดนตรีนาฏศิลป์นะครับก็มาพบกับ คุณครูบรรเจิดนะครับในคลิปแรกในเทอมที่สอง นะในภาคเรียนที่สอง ภาคเรียนที่สองในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับในเทอมที่หนึ่งเราเรียนเกี่ยวกับดนตรีไปแล้วนะครับส่วนในเทอมที่สองก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ นาฏศิลป์นะครับเป็นการเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ก็คือเป็น วิชาเกี่ยวกับ การแสดงนั่นเองนะครับอ่าวิชานี้ก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับการแสดงในเทอมที่หนึ่งเราเรียนเกี่ยวกับดนตรีไปแล้วนะครับส่วนในเทอมที่สองเราก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับการแสดงนะครับเป็น วิชาพื้นฐาน นะการแสดงต่างๆนะครับที่เราจะได้เรียนรู้กันในเทอมที่สอง อ่าใครอยากเป็นนักแสดงนะครับก็ตั้งใจตั้งใจนะครับจะได้เป็นนักแสดงนะครับเดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยนะครับ ครับใน วิชา นาฏศิลป์นะครับในสาระที่สามนาฏศิลป์วันนี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ จากที่ดูในหนังสือนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับในชีวิตของคนเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่แล้วนะครับในชีวิตประจำวันเช่นการ เดินการวิ่งการหยิบจับสิ่งของต่างๆนะครับ ก็ เป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ซึ่งในการแสดงเนี่ยก็จะนำเอาการเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ย ก็เป็นพื้นฐานของการแสดงอยู่แล้วนะครับ การเคลื่อนไหวพื้นฐานมีอยู่หลายแบบ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติอ่าธรรมชาติคืออะไรครับธรรมชาติคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองนะครับ อยู่รอบๆตัวเรานะครับ การ เลียนแบบคือการสมมุติขึ้น นะสมมุติว่าเราเป็นสิ่งเหล่านั้นเราก็ ทำตัวเราให้เหมือนกับสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติ นะครับ เราต้องการ สมมุติว่าเราเป็นต้นไม้ เราก็อาจจะทำท่า ให้คล้ายกับต้นไม้ต้นนั้นมากที่สุดโดยการสังเกต สังเกตลักษณะเด่นของต้นไม้ ต้นที่เรา ต้นที่เราจะ เคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบนะครับ ต้นไม้มีลักษณะอย่างไร บางต้นสูง อ่าเราอาจจะยกแขนสูงๆ บางต้นเป็นพุ่ม อ่าบางต้นเป็นต้นเล็กๆเตี้ยๆก็ได้นะครับ เพราะนั้นก็จะลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบลม โอ้ยลมเป็นยังไง เราอาจจะไม่เคยเห็นลม แต่เราก็อาจจะจินตนาการได้ว่าเออลมมีลักษณะอย่างไร ลมพัดแรง ลมพัดเบา ลมพายุแบบนี้เป็นต้นนะครับ สองนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะครับ เช่น การเคลื่อนไหวร่างกาย เป็นกิริยาท่าทางนะครับ เช่น การเล่นดนตรี การร้องเพลง การเตะฟุตบอล การขับรถ แบบนี้เป็นต้นก็จะเป็นกิริยาท่าทาง ต่างๆนะครับ สอง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบอาชีพต่างๆ เช่น ตำรวจ พยาบาล ชาวนา ช่างตัดผมเป็นต้นนะครับ สาม การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน วัยต่างๆนะครับ เช่น คนแก่นะ การเลียนแบบคนแก่เราอาจจะทำท่าหลังค่อมๆแบบนี้เป็นต้น การเคลื่อนไหวร่างกายเด็กวัยรุ่น อืม เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ สัตว์ก็จะมี ลักษณะของการเคลื่อนไหวร่างกายแตกต่างกัน เช่น การกระโดด การวิ่ง การคลาน การเลื้อย การว่ายน้ำ หรือการบินนะครับ สัตว์ต่างๆก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวร่างกายแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่ายกอย่างเช่น ผีเสื้อ ผีเสื้อก็จะเคลื่อนไหวร่างกายด้วยการ บิน อ่า ผีเสื้อ อะไรอีกอะ นก พวกนี้จะเคลื่อนไหวร่างกายด้วยการ บิน อ่า ผีเสื้อ นก แมลงปอ นะครับ สัตว์ที่มีปีกทั้งหลายก็จะเคลื่อนไหวร่างกายด้วยการบิน สอง การกระโดด เช่น อะไรบ้างกระโดด กระต่าย จิงโจ้ นะครับ สุนัข หมาแมว ก็เคลื่อนไหวร่างกายด้วยการวิ่ง นี้เป็นต้น เต่าก็เคลื่อนไหวร่างกายด้วยการคลาน งูเคลื่อนไหวด้วยการเลื้อย ปลากุ้งก็ว่ายน้ำ อย่างนี้เป็นต้น เราก็จะสังเกต นะครับว่า ลักษณะของการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นแบบไหนนะครับ เราก็เลียนแบบ ในการเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับ สี่ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของ อ่า สิ่งของ ในรอบๆตัวเรามีสิ่งของอะไรบ้าง มีโทรศัพท์ใช่ไหม มีสมุดหนังสือ อ่า มีโต๊ะ มีเก้าอี้ อันนี้ก็คือสิ่งของนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของเราก็สังเกตว่าลักษณะ ของสิ่งของเหล่านั้นเป็นยังไง อ่า เช่นเก้าอี้ เป็นยังไงเราก็ทำท่าให้ตัวเองให้เป็นเก้าอี้สิ เราจะเป็นยังไงดี โดยการใช้ จินตนาการของเราให้เป็นสะพาน อาจจะทำท่าโค้งๆให้เหมือนสะพานแบบนี้เป็นต้นนะครับ เป็นทีวี เป็นตู้เย็นนะครับ เป็นต้นนะ เพราะนั้นเราสามารถเคลื่อนไหวร่างกาย เลียนแบบ นะครับ สิ่งต่างๆนะครับ ที่อยู่ รอบๆตัวเรานะครับ ได้ อีกอันนึงคือการเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบเพลง นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์นะ อันนี้เราจะให้นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับ โดยให้นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายประกอบ เพลงนะครับ เดี๋ยวจะมีเพลงแล้วก็ให้นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ
จ้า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 ดาจ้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 าดาจ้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 าดาจ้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 า ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว จ้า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 ดาจ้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 าดาจ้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 าดาจ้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 า ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว จ้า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 ดาจ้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 าดาจ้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 าดาจ้าจ้า ช้าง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 น้องเคยเห็น ช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
สนุกไหมครับ หลังจากนักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายประกอบบทเพลงไปแล้ว เพลงที่ นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อกี้ชื่อเพลง เพลงช้างใช่ไหมครับอ่าเพลงช้าง สำหรับวันนี้ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ก็คือการที่เรา สมมุติตัวเองให้เป็นสิ่ง เหล่านั้นนะครับ ที่เราจะเคลื่อนไหวร่างกาย ซึ่งเป็นพื้นฐาน นะ ของการแสดงร่างกายเป็นพื้นฐานของการแสดงนะครับ เพราะนั้น การแสดงเริ่มต้นจากร่างกายของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเลียนแบบสิ่งต่างๆนะครับ เอามาปรับใช้นะครับในการแสดง วันนี้ครูฝากงานหนึ่งชิ้น ฝากงานหนึ่งชิ้นนะครับ อ่าเรียนฟังนะครับ ฝากงานหนึ่งชิ้นนะครับ งานคือ ให้นักเรียน ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ โดยให้นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกาย เลียนแบบท่าของสัตว์ เคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าของสัตว์หนึ่งชนิดพอนะครับ อ่าเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าของสัตว์นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายเสร็จปึ๊บนักเรียนก็บอกว่า เคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่า ช้างอ่าแบบนี้ มาให้ครูด้วยนะครับครูจะได้รู้นะครับ แล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาทางไลน์กลุ่มของเรานะครับ สวัสดีครับ